แม่ครับพระไม่ยอมสึกครับ
เนี่ยพี่พระไม่ยอมสึกคือไง
ใช่
สงสาร
คืออยากถามเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามถาม
อ๋อ มันเป็นคำถามที่อยู่ในใจ
ใช่ใช่เป็นคำถามที่อยากถามมากแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าถามแล้วบาปนะ
อืม
ว่าจะสึกเมื่อไหร่เราก็เลยแบบเราก็เลยยังไม่รู้จนถึงตอนนี้ว่าหลวงพี่จะสึกเมื่อไหร่
อ๋อ จริงๆกำหนดสึกคือวันไหนคะ
ตั้งแต่วันจันทร์แล้วค่ะ
อ๋อซึ่งวันนี้ก็ต้องมางาน
ใช่ ใช่ วันนี้ต้องมาตอบคำถามเองแต่อยู่ดีหลวงพี่ก็ตั้งแต่เมื่อวานว่าโยมจูนพี่ยังไม่สึกนะแล้วก็อ๋อค่ะ
แต่ เออ
แต่เลิกสึกนี่ถ้าเกิดว่าถ้ามันเลยเลิกแล้วมันต้องหาเลิกอีกมัน
เลยไม่กล้าถามต่อ
ก็ต้องรอเลิกค่ะ
ยากนะ
เออ
จริงๆก่อนที่จะบวชที่ทางพระได้ว่าอะไรบ้างไหมคะ
ก็น่าจริง
จุดประสงค์อะไร
ได้จุด
อ๋
ใดๆที่
ประสงค์ได้
อ
บอก
จูนก็มารู้ก่อนที่หลวงพี่ จะบวชก่อนหน้านี้2 อาทิตย์ค่ะคือหลวงพี่เขาได้ไปคุยกับ พระที่สังฆราชอะไรที่ วัดเทพศิรินทร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็พอหลวงพี่บอกอยากบวชก็ไม่ได้ขัดอะไรก็บอกเอาสิอะไรเงี้ยอยากทำก็อยากบวชก็บวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความเป็นจริงอ่ะจะต้องมีออก้ากับออกุสบวชด้วย
แต่ว่า
แล้วก็อยากบวช3 คนพร้อมกันผู้ชายอะไรเงี้ยแต่พอเอาใกล้ๆเข้าจริงออก้าไม่ยอมบวช บอกว่าไม่อยากโกนคิ้วเดี๋ยวเพื่อนล้อ
อ๋อ
ถ้าสังเกตเขาว่าโดนขีบผมแล้วทั้งออก้าโดนขีบ
ทั้งกูด
ทั้งออกูสโดนตัดเรียบร้อยแล้วแต่ถึงเวลาก็ไม่ยอมบวช
แล้วทางเด็กว่าไงบ้างครับพอหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงหลวงพี่หลวงพ่อหลวงพี่
หลวงพี่งงใช่ไหม นี่ก็ใช้ศัพท์
หลวง
งงไปหมดแล้วเนี่ย
ทางพระงงมากหลวงพี่
หลวงพี่ ยังไม่สึกอย่างเงี้ยค่ะ
คือเด็กอะยังไม่อะไรมากมายแต่เพียงเขาถามว่าแม่แล้วออก้า จะแข่งเจ็ตสกีวันศุกร์นี้แล้วอะใครจะซ้อมให้ออก้า
เออ เออ
ก็เลยบอกว่าแม่
แม่
แม่
ก็ในเมื่อ
แม่เป็นตัวแทน
เป็นโค้ชเอง
เออ
เดี๋ยวแม่เติมเกมให้ฉ่ำเลยค่ะ
เออ
ก็คือในเราก็ไม่รู้เราก็ไม่กล้าถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่จะสึกไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย
ตอนที่กลับมาจากศรีลังกาท่านได้มาเล่าให้ฟังไหมว่าท่านปลื้มปิ่มอะไรยังไงกับการ
คุยน้อยมากเลยค่ะไม่กล้าคุยด้วยแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่พระทุกรูปกลับมา76รูปเวลามันคนเยอะมากไม่
ไม่ได้
ได้พูดคุยเลยแล้วก็ลงไลน์แล้วก็คุยไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
มีแค่เมื่อเช้าไปตักบาตรหลวงพี่ก็พยายามมองตาหลวงพี่ว่าจะสึกไหม
เออ
ก็หลวงพี่ก็ไม่พูดอะไรหลวงพี่ก็กลับบ้านเถอะโยม
อ่า อ่
อืม
แล้วก็
า
ยังไม่สึก
ทางที่เรา
แสดงว่าเหมือนเขาก็น่าจะมีความสุขในการ
อืม
ก็น่าจะ
ที่
มีความสุขในรสพระธรรมหรืออะไรอย่างนี้อะไร
กลัวไหมว่าจะไปเรื่อย
จะอยู่ยาว
ในใจก็ในใจงานเยอะมากนะหลวงพี่ หลวง
การแบบเวลาในใจไหมคะว่าอุ้ยมันคงทนไม่ไหว ต้องถามแล้ว
คือก็อย่างที่บอกว่าถามไม่ได้เขาบอกว่าห้ามถามนะแล้วยิ่งเราเป็นภรรยาเราเธอจะบาปมากนะแต่ในใจก็คิดว่ายังไงว่าหลวงพี่ต้องกลับมาดูลูกแข่งเจ็ตวันศุกร์นี้ซึ่งก็เหลืออีกแค่ 2-3 วัน เราก็พยายามมองตาอยู่
พยายามส่งสัญญาณ
ว่าจะสึกไหมยังไงอะไรเงี้ย
พี่จูนสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของพระไหมคะว่าเขา
ครั้งนี้ยังไง
ช้าลง ช้าลงสำรวมมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่แต่ยังพูดคุยกันน้อยมากยังจับใจความอะไรไม่ได้เลยก็ถ้าหลวงพี่ยังอยากอยู่ในรถพระธรรมทางธรรมก็
แล้ว
เอาให้เต็มที่
อันนี้ถือเป็น
อย่างน้อยก็ได้บุญเขา
ครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ครั้งที่2แล้วค่ะใช่
เราก็จะใส่บาตรทุกวันไหมครับพี่จูน
พยายาม
เห็นวันแรกที่มาถึงก็พาลูกๆไปใส่
ใช่ใช่วันแรกที่หลวงพี่กลับมาถึงไทยตีสี่ 6 โมงแล้วก็ไปตักบาตรด้วยกันเมื่อเช้าก็ไปตักบาตร พรุ่งนี้ก็พอดีจูนไม่อยู่พรุ่งนี้จูนไปต่างจังหวัด ค่ะก็เลยไม่รู้เวลาอะไรท่านเลยว่ายังไงอะไรเงี้ยใช่
อย่างลึกๆพี่จูนเข้าใจไหมคะถึงเหตุผลหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลึกๆก็ อ่านเกมยากมากเพราะว่าอยู่ดีๆก็ พี่จะบวชนะจูนก็อ๋อได้เอาสิ แล้วก็จริงจังเลยแล้วก็เพิ่งมารู้อ๋อไปศรีลังกาอีกเหรออ่ะเอาสิ ได้แค่นั้นเลยคือถามอะไรเยอะไม่ได้เลยอยากทำอะไรให้หลวงพี่เต็มที่
แล้ว ตอนนี้76องค์ที่ไปบวชสึกบวชหรือยัง
สึกเกือบครึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ
ไปเกือบหมดแล้วค่ะมีหลวงพี่ที่ยังไม่ไป
ก็อนุโมทนาบุญกับ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
แม่ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ลูกป่วนมากครับด้านบนครับ
จริงเหรอ
ทำไมคะอยากถามอะไรไหมคะ
ลูกน่ารักมากเลยนะครับ ก็พังทุกอย่างที่เขามีไปหมดแล้วเราเล่นเราเล่น
อุ้ย โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ